รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคกับผมจักรพันธ์จักรพลครับ รายการรอบภูมิภาคสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับซึ่งที่ที่ผมอยู่นี้นั่นก็คือบ้านสวนนาย่าครับซึ่งที่นี่นั้นมีการบริหารจัดการโดยการใช้โคกหนองนาโมเดลมาเป็นตัวทำการเกษตรในพื้นที่ครับซึ่งจะเห็นความแตกต่างระหว่างบ้านสวนนาย่ากับพื้นที่ด้านข้างนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างที่แตกต่างออกไป รายละเอียดของรายการจะเป็นยังไงวันนี้ห้ามพลาดครับ เรานัดกับเจ้าของสวนไว้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเลยครับ ไปครับ พี่ยุทธ ลุย สตาร์ทไปไปไป เข้าไปเลย อ้าวเจอพี่หนูครับสวัสดีครับพี่หนูสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะครับจะได้คุยกันอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
พี่หนูเป็นเจ้าของสวนนาย่าแห่งนี้
ใช่ค่ะ
อาอยากให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไพทิศสารสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนูค่ะ เป็นเจ้าของสวนนาย่าค่ะ อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผมในที่สวนนาย่าแห่งนี้นะครับมีพื้นที่กี่ไร่ครับพี่หนู
ค่ะ ของพี่เองมีเจ็ดไร่ค่ะ ค่ะ แต่ว่ามันเป็นแปลงเดียวกัน
อ๋อ
อ่า ทั้งหมดนี้สิบแปดไร่ แต่แบ่งเป็นพี่น้องสามคน
ครับ
ค่ะของพี่นี่เจ็ดไร่
อืมครับ ในเจ็ดไร่ของพี่เนี่ยมีการบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่า เจ็ดไร่ของพี่ตอนแรกมันก็จะเป็นที่นาอย่างเดียว
ครับ
ค่ะพ่อบ้านเขาก็เลยบอกว่ามันได้นาอย่างเดียวเป็นเชิงเดี่ยวเขาก็เลยอยากทำผสมผสานตามทำเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยขุด ขุดคลอง ให้เป็นหนองมาทำเป็นโคก
ครับ
ค่ะแล้วก็ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ก็คือว่าตรงเนี้ยคือโคกหนองนาตามโมเดลเลย
ค่ะ
ที่วางไว้
ค่ะ
นะครับ จุดเริ่มต้นของการมาเป็นโคกหนองนาเนี่ยครับ คืออะไร
อ่า เป็นเกิดมาจากพ่อบ้านค่ะพ่อบ้านคล้ายๆว่าเขาเขาเหนื่อยกับการทำงานเนาะวิ่งหาเงินเขาก็เลยบอกว่าอยากทำเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชานะคะเขาก็เลย
ครับ ครับ
เชื่อเขาเชื่อและศรัทธาว่านี่มันคือ ความยั่งยืนค่ะเขาก็เลยมาขุดพอขุด เขาก็ต้องกลับไปทำงานประจำก็เลยให้พี่เป็นคนสานต่อ ค่ะ
อืม กี่ปีแล้วครับกับการทำที่นี่
อ่า ขุดเมษาหกสองก็เกือบจะสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้พื้นที่แห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าเป็นที่นาอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ
ที่นาล้วนๆปีหนึ่งก็ใช้ประโยชน์แค่สี่เดือนค่ะอ่าพอเรามาทำเป็นโคกหนองนา อ่าเราก็ปลูกพืชผสมผสานอันดับแรกก็คือปลูกปลูกอะไรที่เราจะกินก่อน
ครับ
อ่าขั้นพื้นฐานเลยก็เลือกค่ะ
เริ่มจากปลูกต้องปลูกไว้กิน
ใช่ปลูกไว้กินกินให้พอก่อนปลูกไว้กินปลูกพอใช้อ่าพออยู่ค่ะแล้วความร่มเย็นมันก็จะตามมา
พอใช้ พออยู่แล้วก็ความร่มเย็นมาเป็นอันดับ่ที่สี่
ใช ค่ะแล้วก็ปลูกให้มันให้ให้มันได้ทุกระดับที่เขาเรียกว่าป่าห้าระดับนะคะ
ครับ
ค่ะจะเป็นป่าสูงไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี้ยดินไม้กินหัวพืชหัวนะคะ
ครับ
ในสวนเราก็จะปลูกผสมผสานค่ะ
ครับ
ให้มันเกื้อกูลกัน
อืม
ค่ะ
ผ่านมาแล้วสองปีกับสวนนาย่าแห่งนี้ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนแปลงมากค่ะ จากเมื่อก่อนนี้อ่าไม่ค่อยไม่ คิดว่าไม่เข้าใจนะคะ
ครับ
แต่พอเรามาเริ่มทำปุ๊บ อย่างน้อยๆก็คือเรามีอยู่มีกินลดค่าใช้จ่าย
ครับ
นะคะ จากที่ปกติตื่นเช้าขึ้นมาเราต้องไปซื้อทุกอย่างเลยพริกมะเขืออะไรพี่จะซื้อหมดเลยนะเมื่อก่อน
ครับ
ค่ะซื้อทุกอย่างแต่พอเราไม่ได้ควักเงินไปซื้อในส่วนตรงนั้น เสร็จมันก็คือเงินเก็บของเราค่ะแล้วมันก็ก็ลดรายจ่ายได้เยอะได้มากทีเดียวในขณะเดียวกันที่เรากิน พืชที่มันโตเร็วเนาะพริกมะเขืออะไรพวกนี้ เราก็ยังมีไม้ระดับกลางจะเป็นพวกผลไม้เป็นมะม่วง มะ ส้มโอพวกละมุดพวกลำไยพี่ก็ลงเหมือนกันแล้วระยะเวลาอีก สามปีใช่ไหมประมาณสองปีสามปีผลไม้พวกนั้นมันออกดอกออกผลเจริญ
ครับ
งอกงามให้พี่ล่ะใช่ไหมล่ะอ่าแล้วอีกอ่าพอระดับกลางเสร็จพอระดับสูงล่ะพี่ก็ยังมีบำเหน็จบำนาญอีกมีต้นพะยุงต้นยางนาต้นมะฮอกกานีพวกนี้ให้พี่อีกในอีกอนาคตอีก
ครับ
ยี่สิบสามสิบ ปีใช่ไหม
ครับ
ค่ะพี่ก็เลยว่านี่แหละคือความยั่งยืนค่ะจากที่แบบมีที่นาอย่างเดียวใช้ประโยชน์แค่สี่เดือนยี่สิบปีก็ใช้ประโยชน์แค่นั้นแค่สี่
ก็ยังใช้อยู่แค่สี่เดือนต่อปี
ใช่ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มแต่พี่ตั้งความหวังว่าอีกเจ็ดปีข้างหน้า
ครับ
พี่มีแบบอุดมสมบูรณ์แหล่งอาหารที่มั่นคงพี่ก็เลยคิดว่านี่แหละคือคือทางรอด
ทางรอดของเรา
ยั่งยืนด้วย
ยั่งยืนต่างหาก
อืม
เมื่อกี้สังเกตขับรถผ่านมาบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
ทุกที่ที่อื่นๆเนี่ยจะเป็นที่โล่งๆ
ที่นาทั้งหมด
ที่นาแล้งโล่งเลยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีสีเขียวของต้นไม้อยู่เลย แต่ก็สะดุดตากับที่สวนนาย่าแห่งนี้ ที่มีทั้งร่มเงา
ค่ะ
มีทั้งพืชพันธุ์ที่ดูเป็นสีเขียว
ใช่
รวมถึงน้ำด้วย
ใช่และ
ตอนที่เราเริ่มทำที่นี่ใหม่ๆเนี่ยครับ รอบๆเขาว่ายังไงบ้าง เขาคิดว่าเราเป็นยังไงไหม
<laughs> เขาเขาก็คิดว่าเราบ้าค่ะ
ครับ
ก็ก็เออหลายๆคนเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยที่นาดีๆแล้วมาขุดโคกขุดหนองเดี๋ยวมันก็ได้ถม
ครับ
ค่ะเขาก็ว่าแต่ว่าด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาของเราเราก็ไม่ไม่ได้ไปสนใจคือให้เราสองคนคนในครอบครัวเข้าใจก็ก็พอแล้ว
พอแล้ว
ค่ะเราก็ทำไปนู่นแหละที่มันเกิดผลสำเร็จที่เรามีผลสำเร็จให้เขาประจักษ์เขาถึงจะยอมรับเรา
จนถึงวันนี้สองปีเราทำให้เขาได้เห็นอะไรไหมครับ แล้วเสียงตอบรับเปลี่ยนไปไหม
โอ้ ตอนนี้ก็เขาก็เริ่มยอมรับกันแล้วค่ะอ่าไม่ว่าที่แถวบ้านหรือว่าเขาก็เริ่มเข้ามาดูแล้วก็มีอ่าหลายๆคนที่เขาไปทำตามอย่างน้อยๆก็น้องสองคนเขาก็ทำตามแล้วอ่าแล้วก็คนในหมู่บ้านก็มีอยู่หลายแปลงที่ที่เริ่มทำตามค่ะ
ครับ ก็เราก็เป็นต้นแบบของที่นี่ให้เขาได้มาศึกษาดูงาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำไปปฏิบัติต่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ การที่ทำเนี่ยมันยากไหมครับพี่
อ่าก็ก็ยากอยู่ค่ะเพราะว่าอันดับแรกก็คือตัวพี่เองยังยังไม่มีองค์ความรู้เรื่องการเกษตรถือว่าใหม่เลยนะคะเอ่อก็ก็เลยยังไม่ยังไม่รู้พอพอเรามาทำมันก็มันก็จะไม่ค่อยสวยหรูเท่าไรเนาะมันก็จะมีปัญหาอยู่แต่ว่าอ่าเราก็ได้ไปอบรมอ่าทางส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนเขาก็ส่งให้เราไปอบรมอ่าเรื่องกสิกรรมธรรมชาติเรื่องโคกหนองนานะคะเราก็ได้องค์ความรู้ตรงนั้นมาต่อยอดที่สวนได้ได้มากเลยทีเดียว
ครับ อืมครับ ครับ อืม
ค่ะ
สิ่งที่ต้องมีอันดับแรกเลยเลยก็ต้องมีองค์ความรู้ก่อน
ใช่
ในการที่จะมาบริหารจัดการ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เลย
ใช่
เราก็จะทำวนเวียนอยู่อย่างนั้น
เราต้องมีองค์ความรู้แล้วก็ต้องมีต้นแบบต้องมีแบบอย่างก็คือเขามีแบบอย่างที่ที่สำเร็จแล้วให้เราเห็นเราก็ก็เดินตาม
ครับ ครับ
มันก็จะง่ายค่ะ
อืม
แล้วอีกปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่สวนพี่ก็คืออ่ามันจะเป็นดินจากที่เราขุดจากหนอง
ครับ
อ่าพื้นข้างล่างมันนะขึ้นมาข้างบนใช่ไหมเพราะฉะนั้นดินมันก็ยังไม่มีอินทรีย์วัตถุอ่าพี่ก็เลยต้องปรับปรุงแล้วก็อ่าดูแลดินให้มันมีอินทรีย์วัตถุที่จะปลูกพืชให้งาม
ครับ ครับ
อ่าอีกอีกเยอะค่ะ
ครับผมที่สวนนาย่าแห่งนี้พี่ทำอะไรกับที่นี่บ้างครับ เห็นว่ามีการ เกษตรมีการเลี้ยงสัตว์มีการ
ค่ะนอกนอกจากที่เราบนโคกที่เราจะปลูกป่าแล้วเราก็มีปศุสัตว์เราก็มีการเลี้ยงเลี้ยงไก่อ่าเลี้ยงไก่อ่าในน้ำเราก็จะปล่อยปล่อยปลา
ครับ
ค่ะส่วนในในส่วนของปลาพี่ก็จะเอาเป็นแบบ อ่าทำเป็นแซนด์วิชปลาให้เขาคล้ายๆว่าอ่าเราไม่ไม่ค่อยมีทุนที่จะไปซื้อหัวอาหารให้เขาเยอะแยะก็คือให้เป็นปลากินพืชค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็เราก็จะมีฟาร์มไก่อารมณ์ดีค่ะทำไมถึงเรียกว่าฟาร์มไก่อารมณ์ดีเพราะว่าปกติแล้วไก่เขาจะเลี้ยงในกรงตัดให้กินแล้วก็ไข่อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็จะเกิดความเครียดอ่าเขาก็จะหลั่งสารฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมาคนกินก็จะเครียดด้วยอะไรประมาณนี้แต่ของพี่ก็ปล่อยให้เขาแบบได้ออกกำลังกายใช่เอ็กซ์ไซส์ให้เขาหลั่งสารแบบแห่งความสุขออกมาอย่างนี้นะแล้วอีกอย่างก็คือไม่จะไม่เน้นหัวอาหาร
อ๋อ ผ่อนคลายได้เดินไปในที่ที่เขาอยากไป ครับ
อ่าแต่ก็ไม่ทิ้งก็ก็ยังให้เขากินอยู่ก็จะเอาเป็นพวกหน่อกล้วยหญ้าเนเปียหรือว่าแหนแดงเสริมให้เขาค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เขาแข็ง
อืม ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำล่ะครับพี่เห็นว่ามีการขุด รอบพื้นที่ของเราเลย
ค่ะอ่าจะขุดคลองเป็นคลองไส้ไก่เป็นไส้ไก่ใหญ่รอบนาเพราะว่าต้องการที่กระจายความชุ่มชื้นให้ให้มันทั่ว ทั่วแปลงนาเราเพื่อที่จะเอาน้ำขึ้นมามาใช้
อืม อ๋อ
ได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะนอกอ่านอกจากเราจะเก็บน้ำใน ในหนองในคลองและต้นไม้ก็ยังสามารถเก็บน้ำให้เราได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
อ่าเพราะว่ารากของต้นไม้ห้าระดับรากเขาไม่เท่ากันเขาจะใช่เขาก็จะดูดซับน้ำอ่าลงไปใต้ดินให้เราอ่าค่ะซึ่งซึ่งผิดจากที่นาแห่งอื่นฝนตกมาน้ำก็ไหลลงทะเลหมดแป๊บเดียวแห้ง
ก็จะลงไปไม่เท่ากัน อืม โอเคครับ
ค่ะ
พูดมาขนาดนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตให้พี่หนูพาผมเดินชมสวนนาย่าแห่งนี้ ขออนุญาต
อ๋อได้ค่ะค่ะ
นะครับพี่ไปครับเดี๋ยวให้พี่นำไปเลยไป
ได้ ค่ะ
เชิญครับ จุดแรกที่พี่จะพาผมไป
ค่ะก็จุดแรกก็จะเป็น โคกนะคะเราเรียกว่าเพราะเราขุดจาก หนองมาทำเป็นโคกเราก็จะปลูกป่าอันนี้ก็คือป่าห้าระดับเลยมีทุกระดับใช่
ครับ ตรงนี้คือป่าห้าระดับเลย
ค่ะ
นะครับ
มีผสมผสานกันเลยค่ะ
จะมีทั้งต้นที่เป็นไม้ที่ต้องใช้ระยะเวลานาน
ค่ะ ใช่
แล้วก็ลดลงมาหน่อยแล้วก็รวมถึงเป็นพืชที่ใช้
กินนะใช่พืชกินได้ค่ะ
บริโภค พืชกินได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า ฟาร์มไก่อารมณ์ดีของเราค่ะ
อ่ะนี่ฟาร์มไก่อารมณ์ดีที่พี่หนูพูดเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ใช่ใช่ จะเป็นฟาร์มไก่อารมณ์ดีของเรา เราจะปล่อยเราจะไม่ขังเขาค่ะ ปล่อยให้เขาแบบได้ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่ะที่ว่าอาหารเขาก็จะเป็นแหนแดงค่ะ
อ๋อ ก็คือแหนแดง
ค่ะ
เขาชอบเลยใช่ไหมฮะ
พืชไนโตรเจนสูงค่ะ ชอบค่ะ
เขายังไงเนี่ยฮะ น้องไก่
อันนี้ก็
นี่ครับ
สามสิบแปดตัว วันหนึ่งก็จะประมาณสามสิบกว่าไข่ สูงสุดนี่สามสิบหกฟอง ไม่
สามสิบหกฟอง
ค่ะ
วันหนึ่งทานหมดไหม สามสิบหกฟอง
สามสิบหกฟองก็ไม่หมดค่ะ
<laughs> แล้วพี่หนูเอาไปทำอะไรต่อครับ
นอกจากจะแบ่งญาติพี่น้องเพื่อนบ้านแล้วก็ยังสามารถไปจำหน่ายได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เบื้องต้นเนี่ยเอาไว้ทานก่อน
ทานตัวเองก่อนให้เพียงพอก่อนค่ะ
เพียงพอ
ค่ะ มีญาติพี่น้องก็ยังสวนที่เขาไม่มีก็เข้ามาเยี่ยมเราก็ให้เขาไป
ครับ อ่า
เป็นของฝากค่ะ
เหมือนเหลือแต่ทานไม่ใช่ทานปุ๊บ แล้วก็แบ่งออกไปจำหน่าย แล้วก็
ค่ะ
บริเวณรอบข้างก็ได้ไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
อ่า โอเค ก็เป็นไก่ไข่
ค่ะ
ไปครับ ไปจุดต่อไป
อันนี้จะเป็นทางที่ทำปุ๋ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมัก น้ำหมักชีวภาพค่ะ ก็อันนี้
ทำปุ๋ยเองด้วยทำน้ำหมักเองด้วย
ใช่ค่ะทำปุ๋ยเอง อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยแห้งชีวภาพ
ครับ
เราก็จะมีจากมูล มูลวัวค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงวัวด้วย แล้วก็จากมูลไก่ นอกจากเราจะได้กินไข่ไก่แล้ว อ่า เราก็ยังได้ขี้ไก่มาทำเป็นปุ๋ยด้วย
ก็เรียกได้ว่าใช้ประโยชน์อย่างครบถ้วน
ใช่ ก็คืออ่าลดปัจจัยการผลิตของเราได้เยอะเลย
โอ้
ค่ะ เราไม่ต้องไปไปซื้อปุ๋ย
สุดยอดเลยครับ
เพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าที่สวนพี่ตั้งปฏิญาณไว้แล้วว่าจะทำแบบเกษตรปลอดภัย
ครับ
ค่ะ ก็คือไม่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ
ครับ
ใช้ระบบหลักกสิกรรมธรรมชาติ
อ๋อ เพราะอะไรอะครับพี่ ทำไมเราเลือกใช้แบบนั้น
อ่า อย่างหนึ่งแหละก็คืออ่ามันปลอดภัยต่อเราด้วย
ตัวเราเองอะแน่ๆแล้วปลอดภัย
ใช่ตัวเราคนกินนี่แหละค่ะปลอดภัย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการเขาเรียกว่าคืนชีวิตให้แผ่นดิน
ครับ
ดินเราก็จะดีพระแม่ธรณีมีชีวิตเนาะ
ครับ
ถ้าเราเอาสารพิษไปรดราดท่านก็มีชีวิตท่านก็จะเจ็บปวดออกร้อนใช่ไหม
ครับ
พี่ก็เลยคิดว่าพี่พี่จะพี่จะไม่ทำพี่จะฟื้นฟูโดยการห่มฟางไม่ปอกเปลือกเปลือยดิน
ครับ
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชค่ะ
อืม
เอาคุมฟางพอคุมฟางเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยแห้งที่เราหมักเสร็จเราก็ใช้น้ำหมักชีวภาพลดถ้าตามหลักกสิกรรมเขาก็จะบอกว่าแห้งชามน้ำชาม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้เราเองค่ะ
อืม ระยะยาวก็จะ
ใช่ในระยะยาวไม่มันจะไม่เหมือนกับที่เราใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
ปีนี้เราใช้หนึ่งกระสอบมันงามปีต่อไปแล้วก็หนึ่งกระสอบไม่งามแล้วก็จะใช้สองกระสอบ
ก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่เพิ่มแล้วก็
อัดเข้าไปอีก
ใช่ดินเราก็จะเสื่อมโทรมมีจะจะเสียนะคะมันไม่เหมือนกับที่เราใช้ปุ๋ยหมักแบบ
ครับ อืม
ชีวภาพ
ถ้าว่าการใช้ปุ๋ยที่เป็นสารเคมีเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเกิดความไม่ยั่งยืนละ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
อืม
ทั้งทั้งไม่ดีต่อร่างกายอ่าทั้งไม่ดีต่ออ่าธรรมชาติต่อดินต่ออะไรด้วยค่ะ
ครับ ครับเห็นพูดถึงเรื่องน้ำ ก่อนหน้านี้ที่เกิดเป็นเป็นที่นาธรรมดา
ค่ะ
เราใช้น้ำจากไหนครับ
ก็รอเทวดาอย่างเดียวค่ะรอฝนอย่างเดียว
ต้องรอฝนอย่างเดียว
ใช่ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่มีน้ำใส่ข้าวใส่นาข้าว
โอ้
ก็พี่ก็ถึงบอกว่าปีนี้แล้งปีหน้าท่วมปีนี้แล้งแบบหลายปีมากถึงจะมีปีนึงอ่ะที่อุดมสมบูรณ์ถึงจะได้
ครับ แค่ ต้องปีเดียว
ใช่ พี่ก็เลยแบบเออ เปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าไม่เอาละพืชเชิงเดี่ยว
<laughs> ครับ
ก็เลยมาปลูกผสมผสานค่ะเบื้องเบื้องต้นเลยที่ที่เอ่อพอขุดเสร็จเนาะพี่ก็จะอ่าใช้กล้วย
อืม กล้วย
ค่ะ
ครับ
เป็นเป็นเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้เพราะว่ากล้วยนี่คือ เวลาฝนตกหน้าฝนเขาก็จะเก็บน้ำไว้
ครับ
แต่เวลาหน้าแล้งเขาก็จะกระจายความชุ่มชื้นให้ต้นไม้รอบๆเขาค่ะ
อ๋อ
อ่าจะปลูกเป็นเหมือนหลุมพอเพียง
ครับ
ในขณะที่เราปลูกกล้วยเราสามารถปลูกไม้ยืนต้นหรือว่า
แซมเข้าไปใกล้ๆกันได้
ปลูกพืชผัก พริกมะเขืออะไรรอบๆได้
โอ
แต่ว่าคือตอนนี้คือเขาหมดอายุของเขาแล้วเขาทำหน้าที่เขาเป็นพี่เลี้ยงจบแล้วค่ะ
้ ครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วก็คือว่า
ค่ะ อ่า
อย่างต้นกล้วยเนี่ยครับจะมีความชื้นค่อนข้างเยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้ต้นอ่อนๆต้นอื่นที่จะมาปลูกได้
ใช่ ใช่ ต้นไม้ต้นอื่นๆใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปดูแลต้นไม้ต้นนั้นๆเยอะ
ถูกต้องแล้วถามว่าพี่ปลูกเป็นพันสองพันต้นพี่จะรดน้ำไหวไหม
อ่าครับ
ก็ก็ไม่ไหวไงพี่ก็ใช้ยุทธศาสตร์นี่ไง
ก็ไม่ไหว โอ้เอาละฮะ
ค่ะยุทธศาสตร์กล้วยๆค่ะ
กล้วยกล้วย
ใช่
ท่านใดที่กำลังชมรายการอยู่ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้
ใช่ใช่อะ
ไม่ได้ห่วงเลยว่าอุ้ยห้าม
ไม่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 อันนี้คือคือเขาหมดอายุเขาแล้วเพราะว่าต้นไม้พวกนี้เขาโต
ครับ โตแล้ว
โตแล้วค่ะมันอันนี้มัน มันใช้ได้เลยค่ะ
อืมแล้วได้ผลดีไหมครับผล
เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้นไม้พี่รอดนะ
อ้าว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รอดนะครับ
อ่าถามว่าเพิ่งขุดใหม่ๆมีน้ำแค่ไม่เยอะ
ครับ
เออแล้วจะให้พี่ไปตักมาลดมันก็ไม่ไหว
แล้วรดทุกต้นมันไม่ไหวอยู่แล้ว
<laughs> ใช่
ใช่ไหมต้นกล้วยก็ต้อง
พี่ก็เลยใช้ อันนี้ก็ได้จากครูบาอาจารย์เลยค่ะที่เราไปศึกษาพี่ก็ถึงบอกไงว่าอ่าอันดับแรกก็คือเราต้องมีองค์ความรู้ด้วย
อืม ครับ
ค่ะอืมแล้วก็มีต้นแบบ ค่ะต้นแบบของพี่ก็อาจารย์ อาจารย์ยักษ์แหละค่ะอ่า
อ๋ออาจารย์ยักษ์
ค่ะแต่ว่ายังไม่เคยเจอเจอท่านหรอกค่ะค่ะก็ได้ไปอบรมหลักสูตรกสิกรรมธรรมชาติที่นครราชสีมา
ครับ โอ
หนองบุญมาก
้
ค่ะสบ
ก็เลยส่งผลให้เรา มี
มาบริหารจัดการในสวนเรา
บริหารจัดการได้อย่างเป็นระบบ
ค่ะ
นะครับ โอ้สุดยอดเลยทุกวันนี้ก็มีน้ำใช้
ใช่
ไม่ต้องรอ
ไม่ไม่ต้องรอค่ะอยากใช้ตอนไหนก็
ฝนแล้ว
สูบขึ้นมาใช้ ค่ะ
สบายใจ
แล้วแล้วดูที่นาข้างๆต่างกันมากเลย
ครับ ร้อนมากเลยแห้งแบบโอ้โห
<chuckles>
นะ
อีกหน่อยเขาก็จะเผาตอซังค่ะ
ครับ แม่
พี่ไม่เผาไม่เผาตอซังแล้วก็ยังไถกบตอตอซังด้วย แล้วก็ปลูกพืชคลุมดิน อ่า บำรุงดินปอเทืองด้วย ค่ะ
อืมโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันส่วนอื่นๆของพี่หนูอีก
ค่ะ
ไปครับ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือที่ไหนครับพี่หนู
อ่า อันนี้เป็น เป็นเรือนเพาะชำค่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเราก็ต่อยอดโดยการที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์มา มาเพาะเองนะคะ เพื่อที่จะ
โอ้
จะปลูกด้วย แล้วก็มันก็ยังสามารถ อ่า ต่อยอด จำหน่ายเป็นรายได้ได้ด้วยค่ะ
ครับ
อย่างอันนี้ก็จะเป็น ต้นมะฮอกกานี
อื
ค่ะ อ่า มะฮอกกานี
ม ครับ
อ่า เราก็นอกจาก เราปลูกเองแล้วเราก็ยังสามารถสร้างรายได้ก็ ต้นละสิบบาท
ครับ
อืม ค่ะ
ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่เห็นก็คือปลูกไว้เพื่อบริโภคเอง พอเหลือปุ๊บก็สามารถนำส่งตลาดขายได้และนี่ก็ต่อยอดเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับเราอีกด้วย
ค่ะ มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้ให้เรา อ่า ยัง ยังไผ่
ครับ
ไผ่ซางหม่นนะคะ ไผ่ซางหม่นมันเป็นไผ่ใช้ลำที่เรามีอยู่ พ่อบ้านเขาก็จะตอนกิ่งเนี่ย ตอนกิ่ง
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เราก็จำหน่ายกิ่งละแปดสิบบาท
โอ้
ค่ะ
ก็สามารถ
ค่ะ ก็
ขายได้ด้วย
ใช่สามารถ
ไม่ใช่แค่ปลูกไว้ให้มันแบบ จบไปแต่สามารถเอามาสร้างรายได้ให้อีกต่างหาก
ใช่ ก่อนที่มันจะ อ่า เป็นลำใหญ่ให้เราเอาไปใช้ประโยชน์เราก็เอากิ่งเขานั่นแหละตอนอ่าต่อยอด
ครับ มาตอน
อ่า อย่างเช่นดอกขจรก็เหมือนกัน นอกจากเราจะเก็บ
ครับ
ดอกไปบริโภคอย่างเดียว พี่ก็ยังเอากิ่งเขามาชำ อ่า สามารถต่อยอดเป็นรายได้จำหน่าย
โอ้
พอเขาเราขายดอก
ครับ
อ่า ปุ๊บเขาก็จะถามว่า มีต้นมันไหม มีกิ่งมันไหม อะไรอย่างงี้นะเราก็สามารถจำ
อ๋อ
ค่ะ
ผู้บริโภคเขาก็อยากได้ไปปลูกบ้าง่
ใช ค่ะ คนที่เขามีแนวทางมีหัวใจเดียวกันกับเราอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ส่วนมากเขามาชมเขาก็จะเอาต้นพันธุ์ไปด้วย
ครับ
ค่ะ ก็เป็น อ่า ส่วนหนึ่งที่พี่มีรายได้จากการเพาะพันธุ์ไม้เหมือนกัน
อืมครับ เห็นว่านอกจากที่พี่จะเป็นเกษตรกรแล้ว ยังเป็นวิทยากร ส่งต่อส่งมอบให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ๆต่อไปด้วย
<chuckles> ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นเพิ่งเริ่ม อ่าเริ่มค่ะ
ครับ
ก็ได้ไปอบรมเป็นครูพาธรรม เป็นวิทยากรก็
อืม ครับ
ก็ถือว่า อ่า เป็นการทำบุญทำทานไปด้วย เอาความรู้เป็นทานนี้ให้กับคนที่เขาสนใจค่ะ ก็ยินดีที่จะสืบสานต่องานของพ่อ ศาสตร์พระราชานะคะ
ศาสตร์พระราชาในมุมมองของพี่หนูก่อนที่จะมาเริ่มลงมือทำ เห็นว่า ความพอเพียง ตอนแรกอาจจะไม่รู้ว่าพอเพียงคืออะไรแต่พอทำแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ เมื่อก่อนนี้ก็ก็ยอมรับว่ายังไม่ค่อยรู้ไม่เข้าไม่เข้าใจ แต่พอเรามาทำเสร็จแล้ว การที่เราทำอะไรที่แบบ ตัวเรามันพอดีน่ะให้มันอยู่ในความพอประมาณน่ะให้เรามีกินในครอบครัวเรานี่แหละเออพี่ก็ว่ามัน โอเคอะค่ะจากที่เมื่อก่อนว่ามันจะพอได้ไง แต่อันนี้มีอยู่มีกินมีใช้เออแล้วยังสามารถแบบต่อยอดเป็นแบบ ที่จะให้ความยั่งยืนแก่เราได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ที่เราปลูกไม้ สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เตี้ยดินนะคะมีความยั่งยืน ไม้อย่างไม้กลางเนี่ยก็อีกจักสามปี ก็สามารถออกดอกออกผลให้พี่ อย่างไม้สูงก็เป็นเงินเก็บให้พี่ได้ เป็นธนาคารต้นไม้ให้พี่ได้ ถามว่าตอนนี้ลูกพี่อายุสิบเก้าปี แล้วอีกสักยี่สิบสามสิบปี ไม้พยุงไม้สักไม้ยางนาเขาโตเขาจะตัดไม้สักสักยี่สิบสามสิบต้นมาทำบ้านสักหลัง จะเป็นไรใช่ไหมไม้ที่เราปลูกเองใน
ครับ
พันสองพันต้นเนี่ย แล้วลูกพี่ต้องไปกู้เงินสองล้านสามล้าน ผ่อนบ้านไหม นี่แหละมันคือความยั่งยืนที่ที่ที่พี่มองเห็น
ความยั่งยืนที่สร้างไว้ให้แต่ก่อนอาจจะไม่ได้พี่หมูบอกว่าอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วความพอเพียงมันคืออะไร
ใช่ ใช่ ใช่
ศาสตร์พระราชา
ใช่
สามารถที่จะมาปรับใช้กับที่ของเราได้จริงๆ
ได้ได้แล้วก็แบบที่มัน จับต้องได้ด้วย
ครับ
อืมอันดับแรกแหละเรามีอยู่มีกินในครอบครัวนี่ยังไม่ยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องขายหรอก
เริ่มที่เราก่อนเลย
ให้เราสร้างสี่พอในสุในในในครอบครัวเราก่อนเนี่ย
ครับ มีพออะไรบ้างสี่พอ
ค่ะ อ่าพอกินนี่แหละเออพอกินก่อนเลยเออพอใช้
พอกินก่อนเลย พอใช้
เออพออยู่สุดท้ายความร่มเย็นมันก็จะตามมา
พออยู่ พอได้ร่มเงา
ใช่ ค่ะ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงเกษตรกรรวมถึงผู้ที่สนใจอยากจะมาเริ่มทำโคกหนองนาแบบเราไหมครับพี่หนู
ค่ะก็ก็อยากจะฝากคนที่สนใจที่จะทำโคกหนองนานะคะ โคกหนองนาก็เป็นทาง ทางรอด หนึ่งที่แบบสามารถจับต้องได้แล้วก็ ยั่งยืนค่ะพี่เชื่ออย่างนั้น ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่หนูมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับให้เกียรติพาผมเดินชมสวนโคกหนองนาของพี่ทั้งหมดเลย
ค่ะ
โอเคครับมีโอกาส ครั้งหน้าผมจะมาเยี่ยมเยียนใหม่ครับ
อ๋อยินดีมากค่ะยินดีมากค่ะ
ขอตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากที่ดินที่เคยแห้งแล้ง ใช้ประโยชน์ได้ สี่ เดือนต่อปีเท่านั้น มาวันนี้ใช้ระยะเวลาเพียง สอง ปี พี่หนูสามารถสร้างความชุ่มชื้น และพลิกผืนแผ่นดินให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง นั่นก็เพราะความเชื่อและความอุตสาหะ ประกอบกับองค์ความรู้จากศาสตร์พระราชา โดยทำการเกษตรแบบโคกหนองนาโมเดล จึงทำให้พี่หนูประสบความสำเร็จ และมีความยั่งยืนในที่ดินผืนนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานรายการรอบภูมิภาค ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ